แจ็คกี้ก็อยากไปเหมือนกันอยากไปมากๆเลยเนี่ย มือสั่นไปหมดตอนนี้ ล่าสุดออกไปไหว้ฟ้าดินเมื่อกี้ ขอให้บัตรขายหมด <laughs> ออกไปไหว้ฟ้าดิน ไปไหว้พระพิฆเนศ พวกเราต้องพึ่งกระทรวงเวทมนต์ละ สอนกดบัตรอีเวนต์ป๊อปหน่อยครับ บอกเคยกดแบบรับรับคิว ผมก็ไม่เคยเหมือนกันฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีห้าร้อยท่านนะฮะ นั่งรอหน้าเว็บตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอครับ โอ้ my god เหมือนแจ็คกี้เลย ทุกคนเข้าไปพูดคุยกันใน แฮชแท็ก เอ่อ แจ็คกี้ the first fan con กันได้นะฮะ ทานอะไรยังครับ ยัง ยังไม่ได้ทานเลยครับ ตอนนี้ ทานข้าวไม่ลงครับ <laughs> ทานข้าวไม่ลงจริงๆ ลุ้น ลุ้นไปกับทุกคน ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรไหมทุกคน ยิ่งไปกว่านั้นคือ แจ็คกี้ก็ลุ้นมาก ไม่เจอนานเลย สวัสดีครับ พี่ธานิสาไบรท์ยี่สิบห้า เก้าโมงห้าสิบปิดไลฟ์ได้ไหม ได้ เดี๋ยวแจ็คกี้จะลงไลฟ์ตอน เก้าโมงห้าสิบ ให้ทุกคนไป หายใจเข้าหายใจออก ฝากกดสองใบได้ไหม ทุกคนต้องตั้งจิตให้มั่น แล้วก็กดไปพร้อมกัน แจ็คกี้จะไม่แย่งคิวทุกคน แจ็คกี้จะให้ทุกคนไป สู้กันเอง สู้ไหม ทุกคนต้องสู้นะ ต้องเข้าแอปหรือกดในลิงก์ที่น้องแจ็คกี้ส่งมา กดในลิงก์ก็ได้ครับ ตื่นเต้น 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 สมัครแอปเตรียมพร้อมครับ เก่งมากครับ ขอบคุณสำหรับมงกุฎนะครับ พี่ เอ็ม พี ที Room ห้องน้ำชา แฝดพี่น้องไทย จมูกกับปากเหมือนกันเกิน จริงเหรอครับ ผมต้องใส่เสื้อสตุซี่ป่ะ มันถึงจะเหมือน เพราะว่ามันเป็นน้องไทยสตุซี่ ข่าวขอให้กดบัตรได้ ข่าวให้กดบัตรได้ก็ ออกไปยืนข้างนอก ที่กลางแจ้ง ถอดรองเท้าและมองขึ้นไปบนฟ้า บอกว่าขอกราบฟ้ากราบดิน องค์เทวดา ประจำตัวเทวดาคุ้มครองทั้งหลาย ขอให้เรากดบัตรได้ด้วย น้องแจ็คกี้คิดถึง คิดถึงเหมือนกันครับ ถ้าคิดถึงแจ็คกี้ อย่าลืมมากดบัตรแฟนคอนแจ็คกี้นะครับ เดี๋ยวแจ็คกี้จะมีแฟนคอนนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับผม กดบัตรวันนี้ตอน สิบโมงแล้ว ยังไงก็เข้าไป เตรียมตัวกันได้นะครับผม ขอบคุณสำหรับหมวกคาวบอยนะฮะ ถ้าได้ หกพันห้าร้อย จังหวัดน้ำหวานจนถึงคอนแจ็คกี้ดีมาก แต่แต่แจ็คกี้ไม่งดนะแจ็คกี้ต้องกินน้ำหวาน อยู่ที่ทำงานออกไปยืนแบบนั้นคนอื่นจะตกใจ ถ้าอยู่ในที่ทำงานผมว่าเราแอบแอบได้ เราแอบแอบได้ แต่ว่าเราต้องห้ามพูดเสียงดัง ขอบคุณครับ เฮ้ย พี่ต้าอู ตื่นเช้าจังอ่ะ สนใจมาไลฟ์ด้วยกันไหม โอ้ เช้านี้มีแต่คนเปย์ ขอบคุณนะครับ หล่อแบบนี้ชื่อไมค์ไหมคะ ฮะ ทำไมผมชื่อไมค์อ่ะ เดี๋ยวแอบกดด้วย โอ ที เอช Entertainment โอ้ยตื่นแล้วนะครับ สวัสดีครับ ง่วงทำไมพี่ตื่นเช้าจังอ่ะ ผมจะกดบัตรแฟนคอนแล้ว พี่ต้าอู๋เป็นกำลังใจให้แฟนคลับทุกๆคนหน่อยได้ไหมฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยได้ไหม My baby oh my god โอ้ย ขอบคุณของขวัญนะฮะ ขอบคุณมากๆเลย ไปไม่ได้ไม่มีตังค์แต่คอย support อยู่ขอบคุณนะครับ ไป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  มาเซ อยากไปฟังพี่แจ๊คกี้ร้องเพลงจังครับ รอเลยนะครับผมตอนนี้กำลังแบบว่า คิดแบบว่าโชว์สุดพิเศษออกมาให้ทุกคนอยู่ Celebrate ถึงจะนอนไม่หลับแจ็คกี้ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน พี่สาวจะกดทันไหม ขอให้กดทันนะครับ จริง พี่ตาอู่ตื่นเช้ามาก ไปทำงานเหรอครับ พี่ชายวันนี้สู้งานมาก ทำงานทุกวัน โซนไหนได้นั่งบนเวทีไม่บอก อยากไปนั่งบนเวทีเหรอ วันอาทิตย์แจ็คกี้ไปแข่งบาสไหมแจ็คกี้ไม่ได้ไปครับ อยากไปแต่ติดเรียนจะร้อง ไม่เป็นไรนะ เรียนให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะจัดคอนเสิร์ตอีกอีกรอบให้ให้มาหา เรียนอยู่แต่พร้อมกดบัตรนะครับ ขอบคุณนะครับ ตั้งจิตให้มั่นนะฮะ ขอให้ไปเจอกันที่แฟนคอน สาธุครับ ขอให้แจ็คกี้ได้เจอทุกคนเหมือนกันนะครับ ก็ชาป๊อปสามแจ็คกี้โชว์สนุกมากขอบคุณนะครับ ทุกคนเก่งมากเอาจริง ก็ชาป๊อปอะใส่สุดไม่มียั้งจริงๆ สติไม่มีแต่พยายามอยู่ฮึบ ดื่มกาแฟไหมอาจจะช่วย กดกี่โมงครับน้องแจ็คกี้กดสิบโมงครับ อีกสิบห้านาที ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆครับผม อีกห้านาทีผมต้องลงไลฟ์ไปให้ทุกคนทำสมาธิละ ต้องกด หกพันห้าร้อย ให้ได้สาธุ ทุกคนกดแล้วเป็นยังไง อย่าลืมมาแชร์กันใน แฮชแท็กนะครับ แจ็คกี้ underscore the first fan con นะครับผม สั่นไปหมดแล้วลูก สั่นจริงครับผมก็สั่นเนี่ยตอนเนี้ย ท่องบทสวดให้ทุกคนดีกว่า สวดมนต์ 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 ต้องเป็นมนต์อะไรอ่ะ ขอให้กดบัตรได้ สวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับ ผมอวยพรให้ทุกคนนะครับผม ท่องบทสวดพระรัตนตรัยให้ทุกคนนะฮะ ขอให้ทุกคน ได้บัตรแล้วก็ได้โซนที่ตัวเองชอบนะฮะ สาธุสาธุเก้าเก้านะฮะ ผมมือตามก็กลางตามกลางออฟฟิศเลยฮะ ตั้งใจสิผมตั้งใจมาก ตั้งใจทำทุกอย่างมาเลยอยากให้มันออกมาดีที่สุด สาธุเก้าเก้าครับ สาธุจริงฮะ เสียงสุดแบบ vocal มาก จริง ผมว่าถ้าผมไปบวชนะ ไม่ได้ ผมว่า นั่นแหละฮะ ตามนั้นแหละครับ <laughs> พนมมือตามแม่หันมามอง ลงแล้วแล้วขึ้นมาใหม่ได้ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง ขอให้บัตรหมดแล้วได้โซนที่อยากได้สาธุครับ เพิ่มรอบเลยไหม ไม่เพิ่มแล้ว แค่นี้น้องเหนื่อยแล้ว <laughs> แค่นี้น้องก็เหนื่อยแล้ว น้องขอทำหนึ่งรอบให้ดีที่สุดก่อน แต่ไม่แน่ ไม่รู้ <laughs> มันอาจจะได้เพิ่มรอบหรือเปล่าไม่รู้ แต่นั่นแหละครับ เราเหลือเวลาอีกแค่สิบสองนาทีเท่านั้นที่จะกดบัตรแฟนคอนแจ็คกี้นะฮะ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น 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 ไปคุยกันในแฮชแท็กได้นะครับ ถ้าใครแบบว่า ยัง ยังมีแรง ยังตั้งจิต ยังตั้งสติได้อยู่ ไปคุยกันในแฮชแท็กต่อได้ เดี๋ยวกี้เข้าไปแวบๆอ่านไปแวบๆเลื่อนดูนะฮะ ไม่อยากทำงานแล้ว ไม่ได้ ต้องทำงาน เข้าใจไหม ขอให้ได้ ขอให้โดน งดคุยงานเช้านี้เลยเตรียมกดบัตร ขอบคุณครับ รีวิวเช่เบลหน่อยค่ะ ถ้ารีวิวแล้วจะไปกดบัตรคอนเสิร์ตไหม ถ้ารีวิวเราต้องไปกดบัตรคอนเสิร์ตนะ สัญญามาก่อน พี่จะไปทำงานนะแต่สาย วันนี้พี่ลางานเพื่อมากดบัตรเลย ขอบคุณนะครับ กดบัตรในรถ กดบัตรที่ร้านเกม โอ้ my god ที่ไหนเน็ตแรงที่นั่นแหละครับ อย่าลืมยื่นมือถือขึ้นไปสูงๆนะฮะ ขอให้กดทันนะ พี่ใช้หัวหน้าช่วยกดด้วยค่ะ จริงเหรอครับ พี่หัวหน้าใจดีจัง นี่อะไรคนเต้นตามเยอะมาก จริงครับผมดีใจมาก คนแบบว่า เต้นตามมันได้เยอะ เพราะว่าท่าท่าที่ออกแบบมาค่อนข้างง่ายอะไรเงี้ย ขอหัวหน้าลาตอนสิบโมงกดบัตร ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณหัวหน้าทุกท่านนะครับ ที่ อนุญาตให้ทุกๆคนนะครับ ได้มีเวลาออกมากดบัตร Jackie The First Fan Con The Sense of Feeling นะฮะ มี guest ไหมคะ มีแน่นอนครับ มีแน่นอนแต่ไม่บอกว่าใคร อีกสิบนาทีผมจะลงแล้วนะทุกคน สู้ๆนะทุกคน ตั้งจิตให้มั่น แล้วก็อธิษฐานขอให้กดบัตรให้ได้ ไปพร้อมๆกันนะฮะแจ็คกี้ลงไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย สู้เขาทุกคน เจอกันนะครับ ไฟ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 